สวัสดีครับ ต่อไปนี้จะเป็นคลิปในชุดจากธุลีสู่ดีงาม พัฒนาแอป Xamarin Forms ด้วย Visual Studio 2017 ตอนที่ 1 ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ Visual Studio ที่ใช้ในที่นี้ก็จะเป็นรุ่น Community นะครับ ก็คือให้ใช้ฟรีใจดี Microsoft จัดให้เวอร์ชัน 15.2 แล้วนะครับ การพัฒนาแอปด้วย Xamarin Forms นั้นก็จะใช้ภาษา C# นะครับ เราก็จะเริ่มกันที่ File New Projects แล้วก็มาเลือกมาที่ Visual C# แล้วก็ Cross-Platform เลือกเป็น Cross-Platform App วงเล็บ Xamarin แล้วก็ตั้งชื่อตามใจเลยครับ เช่นผมจะตั้งชื่อว่า F ย่อจาก Xamarin Form underscore 1โอเคเลยครับ เลือกเป็น Blank App นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Portable Class Library แล้วก็กดโอเคครับ Visual Studio ก็จะสร้าง Solution พร้อมกับโปรเจกต์ประมาณ 4 อันให้เรา ถ้าเราใช้บน Windows เราก็จะได้ 1 โปรเจกต์สำหรับ Android 2 โปรเจกต์สำหรับ Universal Windows Platform หรือ UWP นะครับ ก็คือ Windows 10 นี่เองนะครับ รวมถึงสามารถรันบนสมาร์ทโฟน Windows 10 Mobile ได้ด้วย แต่ปัจจุบันก็มีเหลือผู้ใช้น้อยแล้วนะครับ และอีกแบบหนึ่งก็คือสำหรับ iOS กับพวก iPhone iPad ทั้งหลาย จะเห็นว่าตอนนี้ได้สร้างโปรเจกต์สำหรับ Android ขึ้นมา 1 อันตรงนี้นะครับ มีโปรเจกต์กลางที่วงเล็บว่า Portable นะครับ ก็คือตัว PLC หรือ Portable Class Library นั่นเอง ซึ่งจะเป็นโค้ดที่ใช้ร่วมกันในทุกโปรเจกต์ จะมีหน้าต่างให้เราเลือกว่าเราจะพัฒนาให้ Windows 10 รุ่นย่อยไหน ในที่นี้เครื่องผมยังเป็นตัว Anniversary Edition นะ ก็จะเลือกเป็นตัวนี้ Minimum Version ก็เช่นกัน เวอร์ชันขั้นต่ำนะ ก็จะเลือกเป็นตัวเดียวกัน เพื่อว่าให้ง่ายต่อการจัดการ ก็คือโค้ดมันก็จะเล็ก เวลาเอาไปรันทำงานต่อเนื่องก็ไม่ต้องการตัว SDK ของ Windows รุ่นต่างๆ ที่มากมาย ก็กดโอเคครับ มันก็จะทำการสร้างโปรเจกต์อีกหนึ่งโปรเจกต์ให้เราเป็นแบบ UWP ตามด้วยโปรเจกต์แบบ iOS พอมาถึงโปรเจกต์แบบ iOS มันก็จะให้ตัวเลือกว่าคุณมีเครื่อง Mac อยู่บน Network ของคุณหรือเปล่า ในที่นี้ผมไม่มีเพราะผมจะพัฒนาบนตัว Windows เป็นหลักนะ ก็ทั้งง่ายและก็ทั้งถูกเงินนะ ไม่ต้องจัดหาเครื่องเพิ่มเติม เพราะว่า Xamarin Forms สามารถที่จะพัฒนาครั้งเดียวแล้วก็รันบนแพลตฟอร์มต่างๆได้ แต่ในขั้นสุดท้ายก็อาจจะต้องหาเครื่องมา test เพื่อจะเผยแพร่นะครับ แต่ส่วนใหญ่เมื่อเราอยู่ในขั้นฝึกฝน เราก็ไม่จำเป็นต้องมีเครื่อง Mac ก็ได้ก็กด close ไปนะครับ ก็เห็นว่าโปรเจกต์ Android เป็นตัวหนาแสดงว่าเป็น Startup Project นะครับ and iOS แล้วก็ UWP เป็นตัวบาง อันนี้ไม่ใช่โปรเจกต์เริ่มต้นที่จะใช้รัน เราก็จะเปลี่ยนนะครับให้ UWP เราเป็น Startup Project ก็คลิกขวาที่ UWP แล้วก็เลือกเป็น Set as Startup Project จากเทมเพลตต้นแบบนะครับก็จะสามารถรันได้ทันทีนะครับเราก็จะรันเลย เราคลิกขวา ที่โปรเจกต์ UWP แล้ว deploy การแก้โค้ดในแต่ละครั้งนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะต้องทำการ เลือก deploy ให้มัน ทำการ build แล้วก็สร้าง ส่วนประกอบต่างๆ ที่จำเป็นในการรัน ขึ้นมาใหม่ ตามโค้ดที่เปลี่ยนแปลงไป อย่างกรณีเราเริ่มสร้างโปรเจกต์ใหม่ก็ build ก็เป็นการเริ่มต้นสร้างจากโค้ดต้นแบบนั่นเอง โอเคเรียบร้อยนะครับ สถานะบอก ready ตรงนี้นะ ดังนั้นเราก็จะรันละมาที่นี่นะครับ เราเลือก เป็นโหมดรันแบบ debug CPU ใด ๆ นะครับ ก็ any CPU ไม่ต้องจำกัด หรือเราจะเลือกเป็น ตามรุ่นของ Windows เช่นผมใช้ Windows 64 บิต Pro อยู่ ผมจะเลือกเป็น x64 ก็ได้นะ แล้วก็ เลือกตรงนี้เป็น UWP มันเลือกตามตัว Startup Project อยู่แล้วนะครับ เราก็กดปุ่ม Local Machine เพื่อรันบนเครื่องของเราเอง ก็สะดวกดีไม่ต้อง ไปมี Emulator หรือว่าต้องการเครื่องภายนอกนะครับ จะเห็นว่าเกิด error ตรงนี้นะครับ error copy win 32 resources fail ก็มักจะเกิดจากเวลาเราเปลี่ยน configuration ของปลายทาง เช่นผมเปลี่ยนเป็น CPU x64 เนี่ยนะครับ ก็ควรจะ deploy ใหม่ เพราะเมื่อสักครู่เขาจะทำการ build แล้วก็ deploy ไปที่ config แบบ any CPU นะมันก็จะได้ชุดแพ็กเกจในการรันบน แพลตฟอร์มหรือ CPU ต่างกันไป เรียบร้อยแล้วนะครับ deploy success เรากด run ได้หน้าต่างมาครับ โปรแกรมก็กำลังรันอยู่ได้หน้าต่าง แบบ splash screen มาให้เราดูก่อนว่าเป็นโลโก้ของ Xamarin Forms โอเค โค้ดต้นแบบนี้ก็จะได้คำพูดว่า Welcome to Xamarin Forms นะครับแค่นั้นเอง หน้าต่างของ Windows นี่ก็จะยืดขยายได้นะ สามารถไปรันบนสมาร์ทโฟน Windows Phone ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเป็น Universal Windows Platform รันบนอุปกรณ์ Windows ใดๆ จะเห็นว่ามีเลขแสดงตรงนี้ อันนี้เป็น frame rate ของการ refresh นะ ฟอร์ม เราไม่อยากได้ตัวเลขบังสายตา เราก็ stop ก่อน แล้วก็มาที่ Project Universal Windows นี่นะครับ เพราะว่าอันนี้ frame rate นี่จะขึ้นมาเฉพาะเจ้าโปรเจกต์ชนิด Universal Windows ไปที่ app.xaml นะครับ แตกออกมาเป็น app.xaml.cs ก็คือ C# เลื่อนลงมาตรง on launches เห็นได้ว่ามีค่าถ้ารันในโหมด debug setting ให้ enable frame rate counter เป็น true อยู่ ให้เราแก้เป็น false นะ เสร็จปั๊บก็ deploy ใหม่นะครับ ลองรันดูครับ หายไปแล้วนะครับ frame rate ไม่มีแล้ว เพราะว่าเราแก้โค้ดไม่ให้มันแสดงขึ้นมา คราวนี้เราจะตั้งใจที่จะแก้โค้ดตัวนี้กันหน่อยนะครับ Welcome to Xamarin Forms เป็นภาษาอังกฤษ เราลองทดสอบดูครับว่าใช้ภาษาไทยได้หรือไม่ เราจะมาที่โปรเจกต์กลาง ที่วงเล็บว่า Portable เพราะโปรเจกต์กลางตัวนี้จะมี main page.xaml เป็นตัวสร้าง UI คลิกที่ main page.xaml จะเห็นว่า มี label อยู่ตัวหนึ่งที่แสดงข้อความขึ้นมาว่า Welcome to Xamarin Form เราก็ลองแก้ดูนะครับ ยินดีต้อนรับ สู่ นี้เป็นต้นนะครับ นี่คือค่าของ text ที่จะให้แสดง ใน control ที่ มีชนิดว่า label นะครับ โดยแสดง ในแนวตั้งแบบตรงกลาง ในแนวนอนแบบตรงกลาง ก็จะได้ผลว่าอยู่ที่กึ่งกลางหน้าจอนั่นเอง เราก็จะ deploy ใหม่นะ deploy เสร็จแล้วก็รันครับ โอเค ได้ข้อความว่ายินดีต้อนรับสู่ Xamarin Form ตามที่เราต้องการนะ กดจุดครับ คราวนี้เราจะลองสร้างปุ่มครับขึ้นมาหนึ่งปุ่ม ถัดจากแท็ก label เราก็จะใช้แท็ก ที่ชื่อว่า button ครับ ท่อนก็ใช้ property น้อยที่สุดนะครับ ก็ใช้ว่า text แล้วก็ชื่อปุ่ม ปุ่มนี้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ปิดเลยก็ได้นะครับ เราก็จะได้ label ข้อความมาหนึ่งตัวพร้อมกับปุ่มหนึ่งปุ่ม คาดหวังว่าเช่นนั้นนะครับ เราลอง deploy ดูนะครับทำการ build ใหม่แล้วก็สร้างส่วนประกอบที่จำเป็นต้องใช้ deploy success รันดูครับได้คำว่าปุ่มนี้นะครับ เต็มหน้าจอเลยนะครับ นี่คือผลของมันคือเจ้า label เนี่ยสร้างมาขึ้นมาก่อนก็อยู่ด้านหลังตรงกลาง เจ้า button เมื่อเราไม่กำหนด property ว่าอยู่ตรงกลางหรืออยู่ตรงไหนมันจะกินเต็มฟอร์มนะเป็นปุ่มเดียวเต็มหน้าจอเลยนะไม่ว่าเราจะยืดจะหดมันก็จะเป็นปุ่มเดียวอย่างนี้นะนั้นเราก็จะแก้ไขหน่อย อยากให้มันเรียงมาว่าเป็น label แล้วก็เป็นปุ่มที่ชื่อว่าปุ่มนี้ เรากด stop ครับ ให้เราครอบ2แท็กนี้ด้วยแท็กที่ทำการจัดหน้าจอว่า stack layout แท็กปิดครอบปิดทั้งสองอันนะครับ ความคาดหมายของเราก็คือ stack ก็คือการวางเรียงเป็นชั้นๆ มันจะแสดงตัวนี้ก่อนแล้วตามด้วยตัวนี้เรียงลงมา เราลอง deploy ครับรันดูครับ ได้ผลอย่างที่เราคาดหวังนะครับ Stack Layout จะทำการแสดงตัวนี้ก่อนเรียงเป็นชั้นลงมาก็คือเอานี้ไว้บนเรียงลงมาตามลำดับเป็นปุ่มนี้อยู่ถัดมา แต่เห็นว่ายังไม่สวยหรอกครับ เพราะว่าพอมี Stack Layout แล้วมันจะชิดขอบบนเป็นหลักนะครับไอ้ที่เราตั้งไว้ว่าเป็น vertical option ให้อยู่ตรงกลางตรงกลางนี้ก็จะไม่มีผลนะเท่ากับเรียงลงมาตามลำดับ เราสามารถปรับแต่งให้สวยด้วยค่าเว้นขอบซ้ายขอบขวา padding ต่างๆได้ แต่ในที่นี้จะยังไม่ทำขอจบคลิปตอนนี้ไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณที่รับชมและขอให้ Subscribe ใน Channel ของจากธุลีสู่ดีงาม พัฒนาแอป Xamarin Forms ด้วย Visual Studio 2017 ไว้ด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปที่จะนำออกไปแพร่ในลำดับถัดๆไป